นานมาแล้วณหมู่บ้านอจลคาม ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่ามฆมาณพอาศัยอยู่ มฆมาณพนั้น อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ และคอยถากถางที่ทางไว้ทำมาหากิน ในช่วงแรกๆที่มฆมาณพกับพ่อและแม่ได้ช่วยกันถากถางที่ทาง ก็ไม่ได้มีใครมาสนใจใยดีอะไร ชาวบ้านชาวช่องคนอื่นๆก็ใช้ชีวิตทำมาหากินของตัวเองกันไป และแม้แต่นายบ้านที่เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านเอง ก็ไม่ได้มาใส่ใจอะไรเช่นกัน การถากถางที่ทางในบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านนั้น ทั้งสามคนได้ช่วยกันทำ จนบริเวณนั้นกลายเป็นพื้นที่ที่สวยงาม เพราะมฆมาณพและพ่อกับแม่ ได้ช่วยกันปลูกต้นไม้ และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ ก็กลายเป็นสถานที่ร่มรื่นและน่าอยู่มากๆแต่พอนายบ้านมาเห็นเข้า เขาก็เกิดอยากได้ที่ตรงนั้น โดยอ้างว่าเป็นที่ของหมู่บ้าน และได้ขับไล่ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกออกไป แต่พ่อและแม่ของมฆมาณพไม่ยอม ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ถูกฆ่าตาย ส่วนมฆมาณพนั้นรอดไปได้ มฆมาณพเอง แม้จะรู้ว่าเป็นฝีมือของนายบ้าน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้และยอมออกไปจากสถานที่ตรงนั้น